สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดโกเซนสถิตลัคนาราศีมังกรนะครับแคปริคอนเอลซิดนั่นเองไหน <laughs> ผมบอกได้เลยว่าว่าตัวนี้นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรจะเท่อีกแล้วครับท่าน <laughs> แล้วก็มาเริ่มวาดโดยการวาดทรงกลมนะครับมีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตา จากนั้นเราก็ขึ้นคางแบบนี้เลยนะครับอ่าลากสองเส้นมาติดกัน ผมก็จะวาดหน้าของเอลซิดให้มันเอียงไปทางด้านขวามือเราเล็กน้อยนะครับแล้วเราทำการวาดกรอบตาเป็นรูปสี่เหลี่ยมยาวๆอย่างนี้เลยนะครับอ่าเพราะว่าสายตาของเอลซิดจะเป็นสายตาที่ค่อนข้างจะมุ่งมั่นแน่วแน่ แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวค่อนข้างจะสูงนะครับนี่ตาก็จะเลยเป็นแหลมๆหน่อยนะแบบนี้เลย วาดขอบตาบนขอบตาล่างให้มันดูแบบแบนๆหน่อยนะแบบนี้เลยอ่า เป็นแบบเป็นแววตาที่มีสมาธิค่อนข้างจะมั่นคงนะครับนี่แบบนี้เลยครับ นี่มันจะเป็นแสวสายตาที่ค่อนข้างจะดูมุ่งมั่น อ่ามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะครับแบบนี้ อ่านี่แล้วก็นี่ก็เป็นอ่าขอบของหน้ากากนะครับอ่า ผมจะวาดแคปริคอนเอลซิดให้มันใส่หน้ากากนะครับ ส่วนชุดคอสนี่ก็จะเป็นชุดคอสในเวอร์ชั่นของมังงะนะไม่ได้ชุดคอสอนิเมะชุดคอสของอนิเมะของแคปริคอนเนี่ยมันจะเป็นหมวกกันน็อกเลยนะครับ <laughs> ส่วนของมังงะนี่ก็จะเป็นแค่แบบอ่าครึ่งหน้านะครับส่วนครึ่งหลังนี่มันจะไม่ใช่หมวกกันน็อกนะไม่ใช่หมวกกันน็อกมันจะเปิดผมสวยๆออกมาให้มันพิ้วๆเท่ๆนะครับอ่านี่ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วนี่คือจมูกนะครับ อ่าวาดตรงกับเส้นจมูกเลยแล้วก็วาดปาก นี่ปากก็ปากก็อยู่ระหว่างครึ่งหนึ่งของเส้นจมูกนะครับนี่เราจะได้ปากที่ค่อนข้างจะตรงนะครับไม่เบี้ยว อ่าแล้วนี่ก็จะเป็นช่วงของอ่าแคปชุดเกราะแคปริคอนมันจะเป็นมังกรนะครับอ่าหรือแพะทะเลนะครับมันก็จะมีเขา อ่านี่ผมก็วาดเขาเลยนะครับนี่เขาตรงหน้ากาก ตรงหน้ากากตรงหมวกครับนี่ประมาณนี้ใส่ไปเลยครับเป็นเขาโค้งๆนี่เขามังกร อ่านี่ขีดไปครับ บอกได้เลยว่าการวาด character นี่ใบหน้านี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอ่าฉะนั้น เวลามือใหม่เพิ่งจะมาหัดวาดนี่ก็ไม่จำเป็นต้องวาดทั้งตัวนะครับ เราวาดแค่ประมาณเป็น bust นะครับครึ่งโหมด วาดแค่หัวกับคอแล้วก็ตัวหน้าอกเล็กๆน้อยๆก็พอนะครับ นี่พอเราวาดหน้าได้แล้วถึงเราเราค่อยวาดทั้งตัวนะครับอ่ามันจะเร็วกว่านั่นเอง นี่ผมก็ฝึกพยายามเน้นเน้นใบหน้าให้มันดูดีนะครับ อ่านี่นี่นี่ก็เป็น หมวกด้านหน้าแล้วนะครับ นี่เกราะตรงแก้มอ่ามันก็จะเป็นลายลักษณะอย่างนี้นะครับ ค่อยๆขีดไป อ่านี่หน้าอย่างเข้มครับ <laughs> ผมพยายามวาดให้มันหน้าเท่ๆที่สุดนะครับอ่าแต่ความหล่อนี่ต้องหล่อน้อยกว่าผมนะครับ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวผมวาดไปแล้วรับไม่ได้ <laughs> แล้วนี่คือโครงของผมนะครับอ่าผมจะได้กะระยะการวาดเส้นผมให้มันพลิ้วสวัยสลวยได้นะครับแบบนี้เลยมันจะแหลมๆหน่อยนะครับอ่าเอลซิสจะมีทรงผมที่ค่อนข้างสั้นนะครับแต่ค่อนข้างจะแหลมเฟี้ยวเลยนะครับนี่แบบนี้เลย นี่มันก็จะ พยายามเชื่อมหน่อยครับตอนนี้เขามังกรมันบังนี่ อ่าโค้งสวยๆครับอ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับทรงผมมันจะเหมือนกับ เป็นเป็นเป็นอ่า เป็นเป็นอะไรนะเป็นหญ้าเคลื่อนพิ้วพิ้วไปพิ้วมาแบบนี้นะครับแหลมแหลม อ่าแล้วนี่คืออนาโตมีอนาถานะเป็นการร่างโครงครับอ่านี่คือโครงอ่าช่วงเอวช่วงท้องนะครับนี่คือเอวนี่คือสะโพกแล้วก็กางกางเกงในนะครับอ่าแล้วนี่ขาท่อนบน อ่าประมาณนี้ครับเต็ม เอ สี่ แล้วอ่ามันจะได้ก็ราวๆประมาณนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่า วาดเป็นช่วงมือมันก่อนนะเพราะว่า แคปริคอร์น เอลซิดนี่จุดเด่นของเขาก็คืออ่าฝ่ามือ Excalibur นะครับอ่าเขามีมือขวาเปรียบสบะเปรียบเสมือนดาบศักดิ์สิทธิ์ในตำนานของกรีกนะครับนั่นก็คือ Excalibur นั่นเองนะครับนี่ ฉะนั้นเวลาวาดตัวนี้จะให้รู้ว่าเป็น แคปริคอร์น เอลซิดได้นะครับจะต้องมีมือแบบ มือขนาดใหญ่วางไว้ทำท่าเป็น Excalibur นะครับแบบนี้เลยอ่านี่ผมก็ร่างโค้งให้มันมือมันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเวลาเราจะวาดมือที่ให้มันอยู่หน้ากล้องให้มันดูโดดเด่นแล้วก็ดูแบบอ่าตรงตรงหน้าเรานะมันจะมีขนาดใหญ่นะครับนี่ก็ต้องวาดมือให้มันเบลอเทอร์อย่างนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้คือนิ้วก้อยนะครับ อ่า ปึ๊บก็ลากไปเลยนะครับแบบนี้นี่ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะวาดยากหรือผิดสัดส่วนนะครับอ่าเพราะว่ามันเป็น มันเป็นท่าโพสแบบ acting นะครับอ่า ซึ่งมันก็จะมีสัดส่วนที่จะใหญ่ผิดปกตินะเพราะว่ามันจะอยู่หน้ากล้องเวลาเราเห็นเราจะเห็นจุดจุดนั้นที่ค่อนข้างจะเด่นนะครับมันจะเป็นจุดที่ใหญ่และศูนย์รวมเลยนะผมก็พยายามวาด อ่าจุดเด่นของเอลซิดให้ได้นะครับนั่นก็คือฝ่ามือ Excalibur นั่นเองนี่ครับมันจะทำมือเป็นแบบนี้เลยเอานิ้วสี่นิ้วมาเรียงชิดติดกันนะครับ อ่านี่ครับ ฝ่ามือของเขาก็จะเป็นฝ่ามืออ่ามันเหมือนเป็นเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับนี่ตัดได้ทุกอย่างเลยนะบอกได้เลยว่าโคตรจะเทพนะครับ <laughs> นี่ แล้วที่เจ๋งกว่านั้นก็คือเอลซิดเนี่ยถึงแม้ว่าฝ่ามือเขาจะตัดได้ทุกอย่างแล้วนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นดาบในตำนานอยู่ในมืออยู่ในฝ่าหรืออยู่ในฝ่ามืออยู่ในฝีที่มืออะไรประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าเขาก็ยังไม่ลดละที่จะคอยรับคมดาบหรือรับฝีมือหรือรับทักษะของตัวเองเสมอเลยนะครับเพื่อพัฒนาเป็นดาบที่เรียกว่าสุดยอดของสุดยอดนะครับ คือในเรื่องมันจะบอกว่าจะทำอ่ารับดาบของรับมือของตัวเองเนี่ยให้มันคมแบบคมไปเรื่อยๆนะเพราะเขาคิดว่าตัวเองยังฝึกไม่พอนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูงนะครับอ่าในการฝึกฝนตัวเองให้มันมีฝีมืออ่ามีฝีมือที่ค่อนข้างจะคมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่าเป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็ความขยันพอสมควรเลยนะบอกได้เลยว่าผมเห็นผมก็อยากจะได้เป็นแบบอย่างนะครับ ถึงเราจะวาดรูปได้ระดับหนึ่งแล้วผมก็อยากจะวาดให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนี้พยายามรับทักษะตัวเองไปเรื่อยๆนะครับโดยการวาดรูปบ่อยๆนะครับอ่ายิ่งวาดบ่อยๆแล้วก็ยิ่งมีทักษะที่ค่อนข้างจะคมมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่มันก็เปรียบเหมือนกับอ่าเอลเอลซิดนะครับที่พยายามจะลับคมดาบของตัวเองเสมอนะครับเพื่อเพิ่มทักษะตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองครับนี่และนี่ก็คือพลังคอสโมของ แคปริคอร์น เอลซิดนะครับ โหบอกได้เลยว่าแค่เห็นนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้เราวาดรูปได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โอ้โหนี่ ผมวาดตัวนี้นี่วาดปุ๊บก็ยิ่งบ้าหนักเข้ากรอบมากมากกว่าเดิมอีกนะครับโอ้โห นี่แล้วนี่คือช่วงเกาะหงหัวไหล่นะครับนี่ลักษณะก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ อ่านี่ก็คือเขาของมันนะครับเขาตรงช่วงหัวไหล่ ชุดเกราะของแคปริคอนเนี่ยมันก็จะเป็นชุดเกราะลักษณะเอ่อรายละเอียดจะเป็นรายรายละเอียดโค้งโค้งมนนะครับอ่าไม่มีอะไรที่แหลมแหลมอะไรมากมายนะครับอ่า เนี่ยมันก็จะวาดค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับนี่ก็เป็นเกาะ อ่าเกาะแขนด้านบนนี่มันก็จะถูกบังแล้วนะเพราะว่าแขนด้านล่างนี่ก็จะใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าเป็นจุดเด่นนั่นเอง นี่เราก็จะได้ท่าแบบฝ่ามือ Excalibur แบบค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ อ่านี่เกาะตรงแขนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเกือกนะครับเกือกมังกรนะครับ อ่าเวลามันประกอบเป็นชุดคลอสเนี่ยมันจะเป็นชุดคลอสรูปมังกรนะครับ ลักษณะมือข้อมือมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่าแล้วนี่คือช่วงเอวนะครับช่วงท้องช่วงหน้าอก ช่วง body อ่าลากโค้งมาครับผมจะให้มันแอนเอวนะครับนี่ถึงแม้ผมจะวาดสี่เหลี่ยมเป็นโค้งนะครับแต่เวลาเราวาดจริงเราก็วาดให้มันแอนแอนได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นท่าทางการเคลื่อนไหวแบบแนวแอนิเมชันนะครับฉะนั้นเราจะมาวาดแบบยืนทื่อๆแข็งทื่อไม่ได้นะครับ นี่ครับมันจะเห็นท่าทางลีลาเหมือนกำลังจะใช้ดาบ Excalibur ที่มือของเขาเนี่ยฟันลงไปนะครับนี่โหมันมันออกอารมณ์ออกรสชาติเลยครับ <laughs> นี่แล้วนี่คือช่วงเอวนะครับนี่ ช่วงเอวช่วงสะดือนะครับตรงนี้นี่ผมก็จะวาดตรงนี้เลยครับ อ่าเป็นช่วงสะโพกนะครับใส่ เรียกว่าอะไรอ่ะใส่ใส่กระโปรงหน้านะครับนี่มันเป็นเกาะกระโปรงตรงนี้เป็นช่วงเข็มขัดนะครับ อ่าแล้วนี่ก็เป็นกระโปรงหน้าอ่าลักษณะของเกาะมังกรแคปริคอนมันก็จะเป็นกระโปรงนะครับคล้ายๆกระโปรง นี่แบบนี้เลย ลากขึ้นมานี่เราเราขึ้นเป็นโครงก่อนนะครับส่วนรายละเอียดค่อยไปเติมทีหลังได้นะครับนี่ค่อยๆเติมไปครับ รายละเอียดของชุดคอร์สแคปริคอนก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแบบนี้เลยง่ายๆขีดๆไปครับสองชั้นอ่านี่ อ่าประมาณนี้ครับพยายามโค้งให้มันดูสวยๆให้มันพลิ้วๆหน่อยอ่าถึงแม้จะเป็นชุดคอร์สนะเวลาเราวาดเราก็ต้องวาดให้มันโค้งสวยๆนะแบบนี้เลย อ่านี่ นี่พยายามกะองค์กะสดทรงองค์เอวนะครับแล้วนี่คือลายครับลายก็จะ คุ้นๆตานะครับ <laughs> ลายจะคล้ายๆเป็นคล้ายๆเหมือนกับตัว S โค้งมนแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยครับ นี่ลายก็จะ ซ้ำๆกันนะครับไม่มีอะไรยากอ่านี่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ นี่ประมาณนี้ อ่าแล้วก็มาเติมช่วงลายหน้าอกกันอ่า ตรงนี้เป็นช่วงของชุดชุดเกราะตรงอกมันนะครับนี่ก็จะเป็นลายขีดๆอย่างนี้ อ่านี่ ประมาณนี้เลย ไอ้ช่วงรายละเอียดตรงพวกหน้าท้องอะไรพวกนี้นี่เราก็สามารถจะวาดไปได้เรื่อยๆนะครับดูเส้น balance เส้นตรงกลางให้มันอ่าให้มันแม่นยำนะนี่ผมลากขีดเส้นตรงกลางมาอ่าเวลาเราวาดสองสองข้างซ้ายขวาเราจะได้รู้ balance นะครับว่าอันไหนควรจะอยู่ใกล้อันไหนอยู่อยู่ไกลแล้ววัดระยะห่างให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับ เนี่ย เวลาการวาดแอนิเมชันทำท่าทางแบบนี้นะครับมันก็ต้องอาศัยจินตนาการด้วยนะครับอ่าเราจะมาวาดแบบแข็งทื่อหรือ อ่า วัดระยะใกล้ไกลไม่ได้นี่ก็จะลำบากนะครับอ่ามันต้องมีจินตนาการที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ อ่านี่ ไอ้ตรงนี้นี่ผมอยากได้เส้นไหนผมก็พยายามเติมให้เข้มๆนะครับเพราะว่านี่คือการร่างสเก็ตนะครับการสเก็ตเนี่ยบางเส้นมันก็จะเริ่มหายไปเราอาจจะรู้สึกว่ามัน ดูไม่ออกนะครับฉะนั้นถ้าเราจะเอาเส้นไหนเราก็พยายามวาดให้มันเข้มๆนะครับนี่ก็เป็นมืออีกข้างนึงนะครับนี่มันจะอยู่ประมาณนี้ อ่าส่วนลายเกาะนี่ผมก็มั่วๆเลยนะ <laughs> บางครั้งเวลาเราทำท่าประหลาดๆถ้าเราไม่มีโมเดลอะไรดูรอบรอบทิศทางนะครับเออลักษณะรายละเอียดเราอาจจะ ไม่รู้นะครับหรือจำไม่ได้นะครับวิธีแก้ไขก็คือเนียนๆเลยนะครับก็คือวาดมั่วๆไปเลย <laughs> นี่ครับผมก็ชอบแก้ปัญหาแบบ ขายผ้าเอาหน้ารอดประจำนะแบบนี้เลย อ๋อแล้วนี่คือเกาะเกาะของขาท่อนบนนะครับ นี่ก็จะอย่างนี้เลยนะครับขาก็จะใหญ่หน่อยนะครับ อ่านี่ประมาณนี้เลย นี่ แค่นี้เราก็ได้ขาท่อนบนแล้วท่อนล่างไม่ต้องวาดเพราะว่ามันเต็มละ <laughs> นี่ ผมพยายามวาดให้มันดูบิดๆหน่อยนะมันจะได้ดูเท่นี่นี่ประมาณนี้นี่คือเกาะ อ่าบางทีเราก็วัดระยะนะครับแต่จริงๆเราก็วัดแล้วนะครับจากการที่เราร่างอนาโตมีอนาถานะครับมันทำให้เราเห็นภาพโดยรวมนะครับที่เหลือเราก็แค่ใส่เกาะใส่เสื้อผ้าอะไรแค่นั้นเองนะครับ อ่านี่ครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ โอ้โหอย่างเท่ เอลซิดหน้าเท่โคตรคมด้วย blush รองพื้น ไถครีม base ลับความคมให้เนียนเรียบ ขัดเกลาเฉดเงาด้วย orange หน้าคมเข้มดังลูกผู้ชายเสริมด้วย brown สาด cerulean blue ให้เส้นผมแตกความแหลม ทรงผมแหลมตั้งชี้เด่ด้วย emerald โดให้ทั่ว ระบายกางเกงให้สุภาพด้วย pink เข้มด้วย purple ใช้ lilac เพิ่มความสงบนิ่ง ดังน้ำใสไหลเย็น ลายดินสอคือลายทองคำส่วนนี้คือแสงสะท้อนวิบวับสมาธิต้องนิ่ง มันฝึกจิตใจให้คมเสมอด้วย moss green ปาด gold ลับอาวุธทองคำให้คม แข็งแกร่งชี้โดดังเอ็กซ์คาลิเบอร์ดาบที่เป็นตำนานละเลง yellow อย่างมุ่งมั่นจุดประกายปาฏิหาริย์คอสโมทองคำเร่งครีม base ลับคอสโมให้คมกริบใช้ไม้ตายเอ็กซ์คาลิเบอร์ฟาดฟันด้วย orange มารขี้เกียจจะต้องขาดเป็นสองท่อน แผดเผาคอสโมให้ถึงขีดสุดด้วยแสงแห่งคุณธรรม light ochre เสริมดำลายทองคำดาบจะคมได้ต้องมันฝึกฝนให้เชี่ยว แววตาแคปริคอร์นเอลซิดคมโคตรด้วย lilac ความขี้เกียจจะต้องถูกตัดสะบั้นด้วยคมดาบของข้า